ครับสวัสดีครับมานะครับผมต้อมพอเพียงนะครับ เครื่องนี้นะครับกล่าวอ้างก่อนเป็นเครื่อง155ปั๊มนะครับของพี่หมอเมธนะครับสมาชิกหลายท่านน่าจะรู้จักแกอยู่แล้วล่ะนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่กิ๊กๆเลยนะผมรันหมดไป5ถังนะครับแล้วก็เลยปรึกษากับแกแกก็เลยว่างั้นต้อมแปลงเป็นไม่ปั๊มเลย นะครับแปลงเป็นไม่ปั๊มไม่ใช่ปัญหานะก็ไม่ต้องกังวลแปลงได้เลยแล้วก็สามารถกลับมาใช้เป็นปั๊มได้ด้วยนะครับเพราะผมเจาะแค่รู pressure เฉยๆถ้าไม่ใช้แล้วก็แค่ เอาน็อต ไปอุดไว้เฉยๆไม่มีอะไรนะครับไม่มีนัยยะอะไรเลยนะครับเพราะคาบูก็ยังใช้คาบูตัวเดิมนะครับแต่ที่ผมมาทำตอนนี้คือ เราจะทดลอง ก่อนแปลงปั๊มกับหลังแปลงปั๊มให้เห็นชัดๆกันเลยนะครับว่า ก่อนแปลงกับหลังแปลงมันมีอะไรแตกต่างกันไหมมาฟังเสียงฟัง feeling ดูก่อน นะครับส่วนผมจะไม่เปลี่ยนอะไรนะครับย้ำหัวเทียนคือหัวเทียนตัวเดิมใบตัวนี้เป็นใบ16 6ใบ16 6นะครับใบ16 6เหมือนกันทุกอย่างจะใช้ตัวเดิมหมดนะครับ ทุกอย่างจะใช้เหมือนเดิมหมดจะไม่มีการเปลี่ยนไลเมนต์อย่างอื่นๆนะครับแค่แปลงเป็นไม่ปั๊มเท่านั้นเองเจาะรู pressure แค่นั้นเองเอาแล้วก็เอาปั๊มออกนะครับมาดูกันเอา feeling นี้ก่อนนะครับก่อนแปลงนะครับ feeling ก่อนแปลง อ่ะโอเคครับ อันนี้ยังไม่ทันได้แปลงปั๊มนะครับมาดูกันนะครับ ดูเดินเบาก่อนนะครับ เอาเดินเบารอบมาตรฐานที่ 2,000 แล้วกันไม่ต้องไปต่ำมากนะครับ 2,100 ประมาณนี้ เอาเป็นมาตรฐานเดียวกันนะก็คือประมาณ 2,100 2,200 ไม่เกินนี้นะครับมาดูก่อนนะครับ ดูรอบครับ 2,000 2,000 ท้วน 1,900 2,000 2,100 2,000 2,100นะครับดูเลยนะครับไม่เกิน 2,100 นะครับเบิ่งเบียงอยู่ประมาณนี้คราวนี้มาดูการตอบสนองแล้วก็รอบปลายบ้างดูรอบปลายแป๊บเดียวนะครับเพราะรอบมันค่อนข้างสูงมากใบ16 6รอบไปหมื่นกว่าอัดยาวๆไม่ดีนะครับดูนะครับ รอบปลายครับ มาดูรอบปลายมันนะครับ ใบ16 6นะครับรอบ 14,400 15,000 รอบถือว่าจี๊ดมากนะ จริงๆแนะนำไม่ใช้ใบ16 7หรือ16 8นะครับแต่นี่ทดลองก็คือจะใช้ใบเดียวหมดเลยนะครับดูการตอบสนองครับ ภาพจากเดินเบา ไป100ครับ มีสะดุดหน่อยๆด้วยซ้ำ โอเคนะครับดับเครื่องเลยนะดับเครื่องเลยนะครับ เราจำ feeling นี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ แปลงเป็นไม่ปั๊มสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมา test ให้ใหม่อีกรอบว่า feeling หลังจาก แปลงเป็นไม่ปั๊มแล้วเนี่ย feeling จะต่างกันมากมายขนาดไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปยาว